กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
เชียร์เทศบาลเมืองนาสารสุราษฎร์ธานีให้ได้เงินล้าน
เชียร์สมุทรสาครให้ได้เงินล้านที่2อีกครั้งนะครับสมุทรสาครสู้
มาสู่การแข่งขันนั้นดุเดือดจะต้องเก็บคะแนนเป็นครั้งสุดท้ายของทุกทีมแล้วนะครับ
ของผมก็เช่นเคยนะครับน้องรวงข้าวน้องหญิงและน้องใบเฟิร์น
ถือว่ากำลังอยู่ในระยะสบายดีอยู่แต่ฝั่งผมนี่ครับสมุทรสาครจะต้องเพิ่มความพยายามขึ้นมาหน่อยก็มีน้องไม้น้องนกและก็น้องมดเป็นคนปิดท้ายเหมือนเดิม
โอเคมาเลือกแผ่นป้ายก่อนนะฮะเริ่มต้นด้วย SCG แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300ลูกชิ้นหมูโฮเด้งแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่าชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินใบตัดพญาแรด น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย
น้ำดื่มตราสิงห์เบทาโกรเป๊ปซี่ ออปโปคาเมราโฟนดีไลท์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโตเอซิพลัสกล้องวงจรปิดวาตาชิและชาสมุนไพรพลังทิพย์ครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมสุราษฎร์ธานีเลือกป้ายแม่พลอยเจอไม้ทีมสมุทรสาครเลือกป้ายวาตาชิเจอหญิงในเพลงหนุ่มบ่าวสาวปาน
พบเลยหนุ่มบ่าวสาวปานเชิญ
สนุกกันหน่อยแล้วเอ้า กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายนับเดา บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นดอกคนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดแรงสัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าลางบาง
สาวจันนกนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อเจะเจอโชคดี จบม.3ยังไม่เข้าม.4เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านนั้นเล็กของเสียใหญ่แต่เสียไม่เข้าใจทำไมลือชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันนี่คือดาวดานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงา
สายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปาน
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปานดอกรัก
ที่บาน
หน้า
ตะวันแดง
หนุ่มบ่าวสาวปาน
หนุ่มบ่าวกับสาวปาน
สองกายหัวใจเดียวกัน
รวมสร้างตำนาน รักทรหด
เอาล่ะ
5 คะแนนครับคะแนนจะออกที่สุราษฎร์หรือสมุทรสาคร
น้องไม้วันนี้มันสเปะสปะไปหน่อยหนุ่มบาวมันไม่มี step มันไปมั่วซั่วหมดมันไม่อินในเพลงไม่ได้อยู่ในเพลงนะคะแต่หญิงพัฒนาขึ้นมากแล้ว inner คือตอนนี้ดีมากการแสดงดีเลยนะคะ
เพลงนี้จริงๆน่าจะสลับเนื้อคนร้อง
จังหวัดที่มาไง
อ๋อ
เขาบอกหนุ่มบาวเขาแบบเขามาจากทางใต้ไงใช่ไหม
แล้วการร้องการเต้นก็น่าจะสลับกันด้วย
การร้องการเต้นไอ้ผู้ชายเต้นเต้นน่าดูเลย
เต้นเยอะเลยเสียงก็แกว่งๆเสียงแกว่ง
พี่ว่า
ของหญิงเขาเต้นพอดีพอดีแล้วเสียงคุมได้ดี
พอเต้นเยอะเสียงเลยแกว่ง
วันนี้ไม้แบบว่าเหมือนมันจะเต้นสั่งลายยังไง พี่เลยแยกแยะไม่ออกเลยเอ๊ะอันไหนหนุ่มบาวสาวปานเอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยแต่หญิงพี่ชอบเสียงหญิงนะนิ่งแล้วก็มาตรฐานคงที่ตลอดเลยอ่ะ
นี่
ของไม้เนี่ยมันเป็นเพลงคู่อ่ะแต่เหมือนเราร้องคนเดียวอ่ะเราไม่สนใจเขาเลยอ่ะมันเหมือนแบบว่า
สาวปานก็มีถกกระโปรงแล้วนะเว้ย
มันก็เลยดูไม่เป็นเพลงคู่มันต้องไปด้วยกันนะถึงจะ battle ก็จริงแต่มันเป็นคู่นะครับ
แต่พี่ภูเลือกน้องไม้
เลือกน้องไม้เพราะว่าชอบร้องมัน ผมให้คะแนนในความพยายามที่จะลดแรงกดดันให้กับคนในทีมให้คะแนนตรงนี้ครับ
5 คะแนนแรกนะครับเป็นของสุราษฎร์ธานี
Battle คู่ที่ 2 รวงข้าวปะทะนกในเพลงแมงมุม
เดี๋ยวเถอะทำแบบนี้ไปเดี๋ยวเถอะ ทำไม่เจ้าแมงมุมแปดขามาเด็ก
อันนี้น่าจะเป็นปิงควายก่อนแล้วเนี่ยไม่ใช่แมงมุม
แมงมุมเชิญ
โอโอโออะอะอะมืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอะเอะเอะเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนมือเธอเป็นแมงมุมหรือไง ไต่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 เก่งชอบกล เพลอเมื่อไรเมื่อไวสุขสน ไต่ไต่ไต่มาเกาะบนมือฉัน เดี๋ยวเหอะทำอย่างนี้ประเดี๋ยวเหอะไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิขา เพลอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวาห่างกันเป็นว่าปากว่ามือก็ถึง เดี๋ยวก่อนเตือนอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำกันล่อนไม่ยืยุดมาฉุดดึงอย่ามักง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา โอโอโออะอะอะเธออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอะเอะเอะเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเงี้ยจะโดน คนมือไวใจเร็วกับทุกคนสั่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 นกับทุกรายเธอก็เกาะมือใครเรื่อยไป ไต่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 ไม่มีทางเดี๋ยวเธอทำเป็นเนียนประเดี๋ยวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิขา เพลอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวาห่างกันเป็นว่าปากว่ามือก็ถึงเดี๋ยวก่อนเตือนอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำกันละไม่หยุดมาฉุดดึง อย่าหามากง่ายช่วยห่างออกไปนิดนึงอย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา
สุราษฎร์หรือสมุทรสาคร
เพลงนี้มันเกินตัวรวงข้าวไป
แมงมุมเลย
นกเนี่ยเพลงนี้มันจะต้องอ่อนอ้อนการเต้นเรื่อยๆถูกต้องแล้วแต่วันนี้นกก็ยังเบาไป
นกจริงๆเต้นแรงกว่านี้ได้แต่คงกลัวไงเห็นไหมใส่เต็มที่นกเลยไม่กล้าออกสเต็ปเลย
เพลงเข้าทางนกทั้งเสียงร้องเนื้อหาของเพลงแล้วก็อายุของเขา
เสียงก็ใสๆเหมือนน้องหลิวเลยอะไรเงี้ย
รวงข้าวนึกจะเต้นนึกไม่ออกก็เต้นอะไรเอียงไปเอียงมานะครับ แต่ของนกเขาไปเป็นตามสเต็ปเขาใช่ไหม
ครับ
แบบเซ็กซี่แบบตามอายุตามวัย
ตอนนี้สมุทรสาคร
ครับ
มี10 คะแนน รอบหน้า
ยังไม่มีใครแพ้ชนะนะแต่ว่าสะสมคะแนนให้ได้นะอย่างที่บอกไว้จะต้องเข้ารอบให้ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ
ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงโอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบมันร้ายเสียจริงเลยค่ะ
หนูว่าวันนี้สูสี
ทุกอย่างวันนี้โดยรวมมดทำได้ดีมากค่ะ
น้องใบเฟิร์นวันนี้ดีที่สุด
ดีที่สุดเลย
ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ
สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิ CS บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต ชุดชั้นในบีมีบายวาโก้ ครัวกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน